สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นของบล.กสิกรไทยผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถที่จะขอเปิดพอร์ตลงทุนได้นะครับ จะเป็นยังไงกันนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ จากที่มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ สอบถามผมมาว่าอยู่ต่างประเทศแต่มีความสนใจที่อยากจะซื้อหุ้นไทยนะครับ แล้วก็เป็นคนไทยด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดพอร์ตหุ้นยังไง จะเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วก็เปิดพอร์ตเลยดีไหม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าณตอนนี้การเดินทางระหว่างประเทศ หรือว่าการเดินทางข้ามประเทศเนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้ค่อนข้างยากนะครับ ด้วยความที่ทั้งตอนนี้นะวิกฤตมันก็ครอบคลุมไปทั้งคาดว่าน่าจะทั่วโลกแล้วนะครับ การที่หลายๆประเทศก็มีการปิดประเทศมั่งปิดเมืองมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ลำบากนะในการที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทย แล้วก็มาเปิดพอร์ตที่ประเทศไทย ดังนั้นนะครับผมคิดว่าการเปิดพอร์ตผ่านเว็บไซต์ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ ซึ่งบล.กสิกรไทยนะครับก็ถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถืออีกโบรกหนึ่งนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอามาแนะนำเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเราไม่จำเป็นต้องอยู่ต่างประเทศนะครับ เราถึงจะเปิดผ่านเว็บแบบนี้ได้ เราอยู่ภายในประเทศไทยเราก็สามารถที่จะเปิดผ่านเว็บได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารของธนาคารกสิกรไทยก็เปิดได้นะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งการสมัครนะครับแนะนำให้สมัครผ่านทางแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือหรือโน้ตบุ๊กที่มีกล้องนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องเนี่ยมันจะถ่ายรูปยืนยันไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บของหลักทรัพย์กสิกรไทย ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนี้นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกัน ตรงหน้าเว็บนะครับให้เรากดไปที่เปิดบัญชีหลักทรัพย์ จากนั้นเว็บไซต์ก็จะขึ้นตามภาพนะครับ ให้เรากดไปที่สมัครเปิดบัญชีใหม่ พอมาถึงหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีบัญชีของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ก็ให้กดไปที่เปิดบัญชีไม่มี K Plus ส่วนใครที่มีบัญชีของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ก็ให้กดไปที่เปิดบัญชีผ่าน K Plus แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะขอไปที่เปิดบัญชีไม่มี K Plus นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีบัญชีของธนาคารกสิกรไทยนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าอันนี้นะครับ ให้เรากดไปที่เปิดบัญชี เว็บไซต์ก็จะดึงมาที่หน้าเปิด Account ของเว็บไซต์นะครับ ให้เรากรอกตรงที่เป็นดอกจันสีแดงๆนะครับ ให้หมดทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด แล้วก็เลขหลังบัตรประชาชนนะครับ แบบนี้ เมื่อกรอกข้อมูลจนครบแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ฉันไม่ใช่โปรแกรม ปุ่มยืนยันมือถือก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มยืนยันมือถือได้เลยนั่นเอง จากนั้นนะครับก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาในเบอร์มือถือที่เรากรอกลงไปเมื่อตะกี้นะครับ ให้เราเข้าไปดู เอส เอ็ม เอส แล้วก็เอาเลข โอ ที พี มากรอกลงตรงนี้ จากนั้นเราก็กดไปที่ยืนยันเบอร์มือถือ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีเอกสารหนังสือความยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลขึ้นมาให้เราอ่านอ่านจนหมดนะครับเลื่อนลงไปอ่านจนหมดเลยมันก็จะมีเครื่องหมายคำว่ายอมรับให้เรากด หลังจากนั้นนะครับเราจะเข้ามาที่หน้าการตั้งรหัสผ่านเพื่อใช้ในการเข้าเว็บไซต์หลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับซึ่ง ไอ ดี ก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับแล้วก็รหัสผ่านก็คืออันนี้ ตั้งรหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดไปที่ยืนยัน จากนั้นนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าตรวจสอบคุณสมบัติก่อนการเปิดบัญชีนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแบบแจ้งสถานะความเป็นบุคคลอเมริกันหรือไม่เป็นบุคคลอเมริกันซึ่งเราก็อ่านคำถามแล้วก็ตอบไปตามที่เราอ่านนะครับหลังจากนั้นเราก็กดไปที่บันทึกและไปต่อ เราก็จะมาที่หน้าเลือกประเภทบัญชีหุ้นของเรานะครับซึ่งมันก็มีให้เราเลือกแค่อันเดียวนะก็คือประเภท Cash Balance ให้เรากดเลือกไปที่บัญชี Cash Balance เลยนะครับมันก็จะมีปุ่มสีเขียวเด้งขึ้นมาที่เขียนว่าบันทึกและยืนยันหลังจากนั้นเราก็กดไปที่บันทึกและยืนยันเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้ามาสู่หน้าการกรอกเอกสารการขอเปิดบัญชีหุ้นของบล.กสิกรไทยแล้วนะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดส่วนนะครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกก็คือข้อมูลส่วนตัวและช่องทางการติดต่อนะครับให้เรากรอกข้อมูลไปให้หมดเลยนะครับในส่วนที่เป็นดอกจันสีแดงนะตัวไหนที่ไม่เป็นดอกจันสีแดงเราอาจจะข้ามไปก็ได้นะครับในส่วนของที่อยู่นะครับมันก็จะมีอยู่สามอย่างนะก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็ที่อยู่ที่ทำงานนะครับแนะนำว่าให้กรอกให้ครบเลยนะครับสำหรับบุคคลที่อยู่ต่างประเทศนะครับในส่วนของที่อยู่ปัจจุบันเราก็ระบุเป็นประเทศที่เราอยู่ที่ที่เราอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของที่อยู่จะส่งเอกสารเราก็ใช้เป็นที่อยู่ปัจจุบันนะเขาก็จะได้ส่งเอกสารไปยังประเทศที่เราอยู่นั่นเองเมื่อเรากรอกรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเลือกที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วเราก็กดไปที่บันทึกและไปต่อ เราก็จะมาอยู่ในส่วนที่สองนะครับก็คือข้อมูลครอบครัวและบริการมาตรฐานให้เรากดไปที่สถานะสมรสนะครับแล้วก็เลือกว่าเราอยู่ในสถานะอะไรใครที่โสดก็กดโสดนะครับใครที่แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนแล้วก็ให้กดไปที่สมรสอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีตรงส่วนนี้นะที่เขียนว่าสมัครบริการโอนเงินปันผลดอกเบี้ยเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับสำหรับใครที่ต้องการให้เงินปันผลนะครับเข้าไปอยู่ในบัญชีธนาคารของเราเลยนะแล้วก็กดไปที่สมัครนะครับส่วนสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่อยากจะให้เงินปันผลเข้ามาในบัญชีธนาคารคือแบบอยากได้เป็นเช็คเป็นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ไม่สมัครซึ่งอันนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เรากดไปที่สมัครนะครับเพราะว่าเงินปันผลก็จะได้เข้ามาในบัญชีธนาคารของเรามันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับในการเอาเช็คไปขึ้นอะไรพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีของธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับเราสามารถใช้บัญชีของธนาคารอื่นมาสมัครก็ได้แล้วก็การสมัครมันไม่ได้เสียตังค์นะมันเป็นการเหมือนเอาเลขบัญชีมาผูกไว้เฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อเราเลือกไปที่สมัครนะครับเราก็ต้องมาเลือกธนาคารหลังจากนั้นก็ระบุสาขาธนาคารนั้นๆนะครับแล้วก็ ระบุเลขบัญชีธนาคารของเราให้ถูกต้องนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราสามารถเลือกธนาคารได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับ เพราะว่าบางคนก็มีธนาคารของไทยพาณิชย์ของกรุงเทพของอะไรก็ว่ากันไป เราก็สามารถเลือกบัญชีธนาคารนั้นมาผูกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่บันทึกและไปต่อ ทีนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในส่วนที่สามก็คือข้อมูลทางการเงิน ให้เราทำการกรอกข้อมูลต่างๆลงไปนะครับ ในส่วนที่เป็นดอกจันสีแดงให้เราต้องกรอกลงไปนะ ตัวไหนที่มันไม่มีดอกจันสีแดงนะครับ เราก็ข้ามไปก็ได้นะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่บันทึกและไปต่อ เราก็จะมาอยู่ในส่วนที่สี่นะครับ ก็คือข้อมูลอื่นๆ ให้เรากรอกรายละเอียดบุคคลที่สามารถติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนเราก็ได้ พ่อแม่เราก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกสถานะความสัมพันธ์ของเรากับเขานะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อบุคคลเหล่านี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกระดับการศึกษาของเรา เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะ ก็ให้กดไปที่บันทึกและไปต่อ เราก็จะมาอยู่ที่ส่วนที่ห้านะครับ ก็คือข้อมูลแสดงตน ให้เราทำการเลือกแล้วก็ตอบคำถามตามที่เขาเขียนมาข้างล่างนะครับ ว่ามีคำถามอะไรแล้วก็ตอบไปตามนั้นนะครับ จนมาถึงในส่วนข้อตกลงการให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลนะครับ เราก็อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยนะ แล้วกดไปที่ยินยอม หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดไปที่บันทึกและไปต่อ เราก็จะมาอยู่ในส่วนที่หกนะครับ ก็คือแบบประเมินความเสี่ยง ซึ่งมันก็จะเป็นการประเมินความเสี่ยงของเรานะครับ ว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ตอบคำถามไปตามที่คำถามมันถามมานะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนั่นเอง ซึ่งแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ ก็จะมีอยู่ สิบสอง ข้อ เมื่อเราทำครบ สิบสอง ข้อแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่บันทึกและไปต่อ ทีนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในส่วนที่เจ็ดก็คือผลลัพธ์แบบประเมินความเสี่ยงที่เราทำเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะระบุว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ เราสามารถรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนอะไรประมาณนี้ เขาก็จะมีเอกสารแนะนำการลงทุนตามความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ตรงประเภทตราสารที่สามารถลงทุนได้ ทีนี้ครับเมื่อเราดูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มไปต่อ เว็บไซต์นะครับก็จะพาเรามาที่หน้าข้อกำหนดและเงื่อนไข ให้เราอ่านแล้วกดยอมรับข้อกำหนดทุกข้อนะ แล้วก็เอกสารทุกอย่างเลย เราต้องเข้าไปอ่านแล้วก็กดยอมรับให้หมดเลยนะครับ รวมถึงเอกสารทั้งสามอันนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็เลื่อนอ่านให้หมดนะ มันจะมีคำว่ายอมรับอยู่ข้างล่าง ให้กดให้หมดทุกอันนะครับ เมื่อเรากดยอมรับทุกข้อแล้วนะครับ ปุ่มสีเขียวที่เขียนว่าบันทึกและไปต่อก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เรากดไปที่ปุ่มบันทึกและไปต่อได้เลย มันก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาข้างบนนะครับ ให้เรากดไปที่ยืนยันได้เลย ทีนี้นะครับเว็บไซต์ก็จะเข้ามาสู่หน้าเลือกรูปแบบยืนยันตัวตน ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการถ่ายรูปบัตรประชาชนของเรา ถ่ายรูปเราคู่กับบัตรประชาชน ถ่ายรูป book bank แล้วก็ถ่ายรูปลายเซ็นของเรานะครับ ซึ่งตามที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับว่าการสมัครจำเป็นจะต้องสมัครผ่านทางแท็บเล็ตโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่มีกล้องหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องเนี่ยมันก็จะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้นั่นเองนะครับ เมื่อเรารอสักครู่นะครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้าอันนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องทำการถ่ายรูปตามหัวข้อที่ขึ้นไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวจริง ถ่ายรูปตัวเองคู่กับบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าแรกของ Book Bank แล้วก็ถ่ายรูปลายเซ็นบนกระดาษสีขาวนะครับ เมื่อเราถ่ายรูปต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะ ให้เรากดไปที่บันทึกและไปต่อ ทีนี้ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการกดยืนยันเพิ่มเติมนะครับ รหัสตรงนี้ก็คือรหัสที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะ ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปลบทิ้งนะครับ เราก็เอารหัสตัวนั้นแหละมาใส่แล้วก็กดยืนยันได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเรากดยืนยันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเปิดพอร์ตหุ้นของบล.กสิกรไทยนะครับ หลังจากนี้นะครับก็รอทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของเอกสารนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งผลมาทาง เอส เอ็ม เอส ตรงเบอร์ที่เราให้ตอนแรกนะครับ ถ้าเอกสารอันไหนไม่สมบูรณ์เขาก็จะแจ้งเราอีกทีนึงให้เราแก้ไขแล้วก็ส่งไปอีกทีนึงนั่นเองเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับเอกสารที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับตั้งแต่ส่วนที่หนึ่งจนถึงส่วนที่เจ็ดนะเขาก็จะทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับแล้วก็ส่งมาทางเมลให้กับเราภายในประมาณ สี่ถึงห้า นาทีหลังจากที่เราส่งไปเสร็จนะครับเราก็สามารถทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับว่ามีตรงไหนที่ผิดหรือเปล่าถ้าผิดเราก็สามารถที่จะแจ้งไปทางโบรกเกอร์ให้เขาแก้ไขได้นั่นเอง โอเคครับนี่ก็คือวิธีการเปิดพอร์ตหุ้นของบล.กสิกรไทยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อชี้แนะเพิ่มเติมนะก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับเพื่อนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ